เราทุกคนอยากเปลี่ยนชีวิต แต่มันจะมีสักกี่คนที่ยอมจริงจังกับมันจริง ๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงช่วงเวลาที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้เร็วที่สุด มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า Focus Mode เป็นช่วงเวลาที่เราโฟกัสแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันเลย
Good morning ทุกคน Welcome to ช่อง Rodjeep ทุกคนเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองมาได้แบบเกือบ สอง ปีละ แต่ถ้าเริ่มจากการนับที่แบบเราเริ่มสนใจในการพัฒนาตัวเองนะ ก็คือตั้งแต่เราจำความได้ แต่มันจะมีอยู่แค่ช่วงเดียวเท่านั้นแหละที่เรารู้สึกว่าเราพัฒนาเร็วที่สุด เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ไวที่สุด แล้วพอแบบหลังจากผ่านจุดๆนั้นมาได้แล้วนะ เราก็มาตกตะกอนทีหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา ฉะนั้นทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะเวลาสั้นๆ กัน ทุกคนในโลกนี้อยากสำเร็จอยากมีความสัมพันธ์ที่ดี อยากมีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้นหมด แต่มันจะมีน้อยคนที่จะจริงจังกับมันจริง ๆ สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ทุกคนเราจะเรียกมันว่า Focus Mode เป็นโหมดที่แบบเราจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ หรือภาษาไทยอาจจะเรียกว่าโหมดเข้าถ้ำก็ได้ มันคือการหายไปจากสังคมเป็นเดือนเป็น สาม เดือน หก เดือนแล้วแต่เรา เพื่อที่จะไปโฟกัสกับตัวเองจริง ๆ เป็นการเปลี่ยนชีวิตจากข้างในสู่ข้างนอกที่เราพูดถึงมาตลอด ทุกคนถ้าทุกคนลองไปอ่านชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จนะ ก่อนที่เขาจะแบบออกมาสำเร็จอะเขาก็มีโหมดเข้าถ้ำหรือโหมดโฟกัสกันทั้งนั้นอายกตัวอย่างเช่นบิลเกตส์บิลเกตนะในทุกๆปีอะเขาบอกกับสื่อว่าเขาใช้เวลาปีละ สอง ครั้งในการที่จะเข้าถ้ำในช่วงเวลานั้นอะเขาบอกว่าเขาจะไม่ติดต่อใครเลยทั้งสิ้น จะอยู่ในบ้านอยู่เพื่อพักโฟกัสกับตัวเองอ่านหนังสือหลายร้อยเล่ม เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า Think Week นี่แหละทุกคนชื่อมันจะแตกต่างกันไปตามแต่บุคคล แต่ว่ามันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะคอนเซปต์เดียวกันน่ะก็คือ Think Week Focus Mode โหมดเข้าถ้ำ Monk Mode มันจะมีหลายชื่อมาก แต่ว่ามันพูดถึงสิ่งเดียวกันทุกคนสิ่งที่จะทำให้เราผ่าน Focus Mode ไปได้ก็คือวินัย ฉะนั้น Focus Mode มันก็คือการสร้างวินัยด้วย ถ้าเราไม่มีวินัยเราไม่สามารถผ่าน Focus Mode ไปได้เลย เพราะวินัยคือการทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำในเวลาที่เราต้องทำถ้าเราอยากฆ่าตัวตนเก่าของเราอะเราต้องใช้วินัยในการสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา เราไม่ได้บอกว่า Focus Mode จะง่าย แต่ถ้ารอดไปได้นะ ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้อีกละ มันมี quote หนึ่งที่เราชอบมาก คือ pain is mandatory but suffering is a choice ความเจ็บปวดอะมันคือสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดไม่ได้ แต่ความทุกข์อะมันคือทางเลือก เราเลือกที่จะเป็นทุกข์หรือเปล่า หรือเราเลือกที่จะออกมาจากความทุกข์นั้น suffering is a choice เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกกันว่า Focus Mode มันต้องทำยังไงบ้าง โอเค มันอาจจะไม่ลึกขนาดนั้น แต่เราจะพูดคร่าวๆว่าทุกคนสามารถเริ่มมันได้ยังไง แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเรามาอ่านหนังสือกันก่อน การทำ routine ก็สำคัญเหมือนกันทุกคน การมี routine ที่สม่ำเสมอเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างเราอ่ะมี morning routine ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอมาก ทุกคนก็สามารถไปปรับใช้กับ morning routine ของตัวเองได้ถ้าแบบมีเวลา หรือถ้าไม่มีเวลาก็ไปทำเป็น night routine แทนก็ได้ อ่านหนังสือกันทุกคน ทุกคนอันนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่านมันวันนี้จริงๆนะ แต่ว่ามันพูดถึงเรื่องเดียวกับที่เรากำลังพูดอยู่เลย คือพูดถึงเรื่องการปลีกตัว เห็นไหมทุกคนคำศัพท์อะมันต่างกัน แต่คอนเซปต์อะมันคือคอนเซปต์เดียวกัน ปิกัสโซบอกว่าหากไร้ซึ่งความสันโดษก็ไม่อาจสร้างผลงานเป็นชิ้นเป็นอันได้ มันคือเรื่องของ Focus Mode เลย มันคือการปลีกตัวเข้าถ้ำเลย และเนี่ยในหนังสือตอนนี้เขาก็พูดถึงเรื่องการสร้างพื้นที่ให้กับเวลาการคิดของเรา อันนี้ก็พูดถึงเรื่องพื้นที่ที่เราต้องแยกแยะสิ่งที่ไม่สำคัญที่มีอยู่มากมายออกจากสิ่งที่มันสำคัญที่เราต้องทำ นี่เลยทุกคนโน้ตเลยนะ สร้างพื้นที่เพื่อปลีกตัวและสำรวจชีวิตของเราเอง คือสิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ ถ้าอยากอยู่ในภาวะจดจ่อเราจำเป็นต้องปลีกตัวเพื่อจดจ่อ โอเคนะ ไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เราอ่านวันนี้มันตรงกับที่เราจะพูดมาก อันนี้คือน้ำฝนนะเนี่ย เพราะว่าฝนตกจ้า มาต่อกันที่สิ่งที่ทุกคนคุ้นชินว่า Rodjeep ทำตลอดก็คือการเขียน journal Dream Journal ของเรานั่นเอง ทุกคน Dream Journal ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Focus Mode นะ เพราะว่า Dream Journal คือส่วนที่เราทำใน Focus Mode เนี่ยแหละ และ Dream Journal ครั้งเนี้ยเราปรับให้มันแบบเข้ากับทุกคนให้ได้มากที่สุด แล้วก็มีเนื้อหาที่เราอยากจะบอกทุกคนมากขึ้น หน้าแรกของ Dream Journal อ่ะจะเขียนว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราอยากทำสิ่งที่เรากำลังทำวันนี้ไหม มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตอบตัวเองทุกวัน มันเลยอยู่ที่หน้าแรกของ Dream Journal แล้วทุกคนอย่าลืมทำอิคิไกของตัวเองด้วยนะ อิคิไกก็คือจุดมุ่งหมายของการมีชีวิตอยู่ ลองพยายามกรอกช่องที่เราเว้นไว้ให้ดู แล้วทุกคนจะค้นพบอิคิไกของตัวเอง หรือถ้ายังไม่ค้นพบก็ไม่เป็นไรทุกคนใช้เวลาได้ คือเราใช้เวลาในการสับสนกับชีวิตมานานอะแล้วอยู่ดีๆมันจะมาคลิกในวันเดียวอะมันยาก ฉะนั้นระหว่างที่เราเข้าโหมดโฟกัสของเราอะเราต้องค่อยๆ คลิกมันไปเรื่อยๆ พยายามแบบ figure it out ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะโอเคขึ้นมาเอง นี่ อันนี้สิ่งที่เราทำใน Focus Mode จริงๆ คือ True Desire เป็นการแบบว่าแยกว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หรือมันเป็นความต้องการของคนอื่น เราต้องมาหาต้นตอของความต้องการของเรานะ อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราอยากได้บ้านตอนเนี้ย เราต้องมาคิดว่าเราอยากได้บ้านจริง ๆ หรือเพราะว่ามีคนอยากให้เราอยากได้บ้าน มีแรงกดดันจากสังคมที่ทำให้เราอยากได้บ้านหรือเปล่า มาหาต้นตอความต้องการของมันจริง ๆ แล้วเราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรทำหรือสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำอย่าไปทำตามความต้องการของคนอื่นเด็ดขาด ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อเราเป็นแม่เราเป็นพี่เราเป็นใครก็ตามในครอบครัว หรือเป็นคนที่เราแคร์มากๆนะ พยายามแบบ balance ความต้องการของเขากับเรา เราไม่สามารถที่จะให้ใครมาตัดสินใจชีวิตของเราแทนเราได้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องจำไว้เลย เราเลยเขียนตรงนี้ไว้ว่าการที่เราจะเข้าใจต้นตอความต้องการของเราอะมันทำให้เราตัดสินใจได้ชัดเจนว่าเราควรจะปล่อยอะไรไปหรือให้พลังงานกับอะไร True Desire ทุกคนลองไปทำดู Inner Work อันนี้คือแบบสำคัญที่สุด Inner Work คือการทำงานกับตัวเอง การคุยกับตัวเอง เราจะได้รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยเราเกิดมาทำอะไรกันแน่ Inner Work อะถ้าปกติเราทำด้วยตัวเองนะ เราก็แค่จะหาแบบคำถามที่มันเกี่ยวกับ Inner Work แล้วก็มาตอบใช่ไหม แต่ใน Dream Journal อะไม่ใช่ เราพยายามจัด Inner Work ให้มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน อย่าง Inner Work ใน Dream Journal เนี่ยเราแบ่งออกเป็น ห้า หมวดหมู่ เพราะเรารู้สึกว่าการทำ Inner Work ถ้าไม่มีแนวทางที่ดีพอนะ เราก็จะสับสนเพิ่มขึ้นได้ เพราะเราทำมันไม่จบ แต่ถ้าทุกคนทำ Dream Journal อ่ะมันมี หกสิบหก คำถามที่แตกต่างกันไปทำไป หกสิบหก วัน มันจะแบบครบทุกขั้นตอน ทุกคนจะแบบออกจากความสับสนได้หลังจากการทำ Dream Journal ไม่ได้แบบทิ้งทุกคนไว้กลางทาง ฉะนั้นพยายามทำให้จบทุกคน แล้วที่เราอยากพูดอีกอันนึงนะ ที่มันเกี่ยวข้องกับ Dream Journal แล้วก็ Focus Mode แบบโดยตรงได้ ก็คือหน้านี้ Three Daily Wins ซึ่งมันมีเรื่องของด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ทุกคนต้องแบบมีชัยชนะ สาม อันนี้ในแต่ละวัน Focus Mode ของเราที่เราเขียนไว้ก็มีเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เอาล่ะทุกคนเรามาเขียนกัน เมื่อกี้คือแบบกิจกรรมคร่าวๆของ Dream Journal เท่านั้นนะ มันมีอีกหลายกิจกรรมมากๆ อันนั้นพูดถึงแบบคร่าวๆที่แบบเป็นกิจกรรมก่อนหน้าที่เราจะได้ทำ Inner Work เฉยๆ ถ้าทุกคนอยากสั่งซื้อ Dream Journal สามารถเข้าไปที่ลิงก์ข้างล่างได้ เราแบบเซตไว้ให้ทุกช่องทางเลย Shopee ก็มี Google Form ก็มี ในเว็บไซต์ของเราก็มี สั่งซื้อได้ทั้งเป็นรูปเล่มแล้วก็เป็นดิจิตอลไฟล์ ถ้าเป็นรูปเล่มก็ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นดิจิตอลไฟล์ก็คือ สามร้อยสิบเก้า บาท โอเค เขียนกัน ทุกคนวันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง November หนึ่ง พฤศจิกายน ฉะนั้นเราต้องมาทำสิ่งหนึ่งด้วยใน Dream Journal ก็คือ monthly review มันเป็นการแบบสะท้อนคิดประจำเดือน สมมติถ้าเราจบหนึ่งเดือนแล้วเราต้องมาเขียนตรงนี้ เพื่อที่เราจะมาสะท้อนคิดว่าเดือนหน้าเราสามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง
และทุกคนเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกของเดือนใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำทุกครั้งวันที่หนึ่งของเดือนนะ ก็คือที่เราต้องมาเขียน monthly review แล้วก็ต้องมาแบบจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายของเรา เขียนรายรับรายจ่ายของเรา การลงทุนของเราว่าต้องมีอะไรบ้าง เป็นการแบบจัดการการเงินของเราทุกต้นเดือน แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำเหมือนกันนะ การจัดการบัญชีรายรับรายจ่ายของเราทุกเดือน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเงินมันไปไหนบ้าง เงินมันเข้ามาทางไหนบ้าง รายรับรายจ่ายของเราตอนนี้มันโอเคไหม มัน balance ไหม เราลงทุนเพียงพอไหม ก็ฝากให้ทุกคนเอาไปคิดสำหรับเดือนหน้าทุกคนด้วย ส่วนใหญ่อะเราจะจัดการรายรับรายจ่ายเก็บ record ของเราในแอป Notion มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปีปัจจุบันเลย เพราะเราเริ่มเขียนแบบรายรับรายจ่ายจริงจังตอนปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีการลงทุนซึ่งก็เป็น Bitcoin ของเรา แล้วก็มีการลงทุนแบบอื่นด้วย ทุกคนก็ลองไปจัดการลงทุนของตัวเองดูได้ มาทุกคนเราจะมาดูเรื่อง Focus Mode กันต่อ ถ้าเราจะเข้า Focus Mode นะ อย่างแรกเลยคือเราต้องคิดว่าเราจะโฟกัสด้านไหนในชีวิตก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันได้ เราต้องเลือกสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เราแบบให้ความสำคัญที่สุดก่อน ทุกคนอาจจะเป็นด้านการงาน การเงิน ด้านสุขภาพ ด้านอะไรก็ตามอะเลือกมาแค่หนึ่งด้าน หรืออาจจะเลือกแบบสามด้านก็ได้ สามด้านคือแบบ max ที่สุดแล้ว ถามตัวเองให้ชัดเจนว่าตอนนี้เราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเรา อันนี้คือ step แรกคือการเลือกเป้าหมายก่อน step ที่สองคืออย่าไปบอกใคร อย่าเที่ยวไปบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังทำ focus mode อยู่นะ ไม่ต้องไปบอกใครทุกคน focus mode อะคือช่วงเวลาที่เราเข้าถ้ำเพื่อที่จะฟังเสียงตัวเองมากขึ้น สมมติถ้าเรามีเป้าหมายในชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วเราแบบเที่ยวไปบอกคนอื่นอะสมองเรามันเหมือนคิดว่าตัวเองทำเป้าหมายนั้นเสร็จแล้ว เราได้โดปามีนทุกอย่างจากเป้าหมายนั้นแล้วผ่านการแค่บอกคนอื่นอะมันเลยจะทำให้เราแบบอยู่กับเป้าหมายนั้นได้ไม่นาน ฉะนั้นถ้าเราอยากจริงจังอะไรจริงๆอะอย่าเพิ่งไปบอกคนอื่น อย่าเพิ่งไปเที่ยวบอกใครก็ตาม step ที่สามนะทุกคนคือเราต้องเลือกการเติบโตของตัวเองก่อนทุกอย่าง ในช่วงนี้อย่าไปคิดว่าเดี๋ยวคนอื่นจะไม่เข้าใจเรา เขาจะคิดยังไงกับเราอย่าไปคิดเรื่องนั้น ให้คิดเรื่องการเติบโตของตัวเองก่อน เอาการเติบโตของตัวเองเป็นเป็น priority หลักอะสมมติเพื่อนชวนไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคิดว่ามันทำให้เราเติบโตไหม แล้วก็เลือกการเติบโตก่อน เลือกสิ่งที่มันจะทำให้เราเติบโตก่อน ทุกคนเราไม่ได้บอกว่าห้ามทุกคนปาร์ตี้ตลอดชีวิตมันไม่ใช่ อันนี้คือแบบเราอยู่ใน focus mode ไง focus mode มันอยู่แค่แบบช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเราจะพูดกันต่อไปก็คือให้เราเลือกช่วงเวลา เราต้องตัดสินใจว่าเราจะอยู่โหมดเนี้ยนานแค่ไหน เพราะโหมดนี้มันไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆนะ โหมดนี้เป็นอะไรที่ใช้ความพยายามเยอะมาก ใช้วินัยเยอะมาก แต่ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เร็วมากเช่นกัน ตัดสินใจว่าจะทำหนึ่งเดือน สอง เดือน สาม เดือน หก เดือน แล้วแต่ทุกคนเลย แต่ค่าเฉลี่ยของการสร้างนิสัยอะคือ หกสิบหก วัน ลองเลือก หกสิบหก วันก็ได้ อย่าง Dream Journal อะเราตั้งไว้ หกสิบหก คำถาม เพราะว่าการสร้างนิสัยมันต้องใช้เวลา หกสิบหก วันเนี่ยแหละ แล้วในช่วงเนี้ยทุกคนต้องใช้วินัยเยอะมากในการที่จะพาตัวเองไปอยู่ในการเติบโต ทุกคนอาจจะต้องแบบต่อสู้กับจิตใจของเราที่อยากไปเที่ยว ต่อสู้กับจิตใจของเราที่อยากทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ในช่วงนี้เราแนะนำนะ ทุกคนต้องแบบลดสิ่งรบกวนให้ได้มากที่สุดอะถ้าทุกคนกินเหล้าสูบบุหรี่ลองลดมันไปเลยในช่วงนี้ก็ได้ หรือถ้าแบบทุกคนติดโซเชียลมีเดียมากช่วงนี้ก็คงต้องลด เพราะว่าการอยู่โฟกัสคำว่าโฟกัสมันก็บอกแล้วใช่ไหมว่าคือการเพ่งเล็งไปที่อะไรสักอย่างแบบจริงจัง ฉะนั้นเราต้องลดสิ่งรบกวนทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราโฟกัสอยู่ ทุกคนต้องไปดูว่าในชีวิตของเราตอนนี้มันมีอะไรที่รบกวนเราบ้าง แล้วก็ไปลบสิ่งนั้นออกจากชีวิตในช่วงของ focus mode step ที่ ห้า อันเนี้ยสำคัญสุด ให้ทุกคนสร้าง routine มาจาก สี่ พื้นฐาน มันคือ mind body soul แล้วก็ morning routine mind body soul ก็อย่างที่เราพูดไปเรื่อง Dream Journal เลย มันอยู่ใน Dream Journal ทุกคน มันคือ three daily wins ในแต่ละวันนั่นแหละ สามชัยชนะเล็กๆในแต่ละวัน mind คืออะไร mind คือการฝึกจิตใจ ฝึกอะไรที่มันเกี่ยวกับการฝึกสมองเรา การอ่าน การเขียน Dream Journal การทำ inner work การตั้งเป้าหมาย อันนี้มันคือเกี่ยวกับเรื่องของ mind จิตใจ Body body คือเรื่องของการออกกำลังกาย การเดิน การกินอาหารที่ดี ดูแลร่างกายของเราทั้งร่างกายภายในและภายนอก นอนให้ครบ กินน้ำให้พอ Soul Soul คือเรื่องของจิตวิญญาณ คือการแบบฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกขอบคุณ ฝึกเชื่อมตัวเองกับสิ่งที่มันใหญ่กว่าเรา อันนี้คือ สาม รากฐานแล้วนะ Mind Body Soul คือสิ่งที่ทุกคนควรจะทำในทุกๆวันด้วย ทุกวันเนี่ยทุกคนต้องมี สาม ชัยชนะนี้ก่อน มีชัยชนะด้านจิตใจ มีชัยชนะด้านจิตวิญญาณ แล้วก็มีชัยชนะด้านร่างกาย แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะที่เราแบบตั้งไว้เป็นรากฐานของมันเลยคือ morning routine หรือ routine อะ routine in general ทุกคนสามารถทำเป็น night routine ก็ได้ แต่เราจะบอกว่ามันเป็น morning routine ของเรา ทุกคนต้องมี routine แบบ specific เป็นของตัวเอง เป็น routine ที่แบบส่งเสริมเราในทุกๆวัน เราจะได้รู้ว่าวันไหนที่แบบเราไม่ productive ที่สุดเลยนะ เรายังมี morning routine ที่ยังช่วยให้เราเติบโตได้ ถ้าทุกคนไม่รู้จะเริ่มยังไงก็อย่างที่บอก Dream Journal มันมาจากอันนี้ ทุกอย่างอยู่ใน Dream Journal แล้ว ถ้าทุกคนอยากเริ่มต้นง่ายๆก็ไปเริ่มที่ Dream Journal ก่อน หรือถ้าอยากทำของตัวเองก็ได้แล้วแต่เลย เราไม่ได้บังคับให้ทุกคนแบบใช้ Dream Journal แต่ Dream Journal มันดีมากจริงๆ ช่วง Focus Mode อะพยายามทำสี่อย่างนี้ให้ได้ พยายามดูว่าเวลาของเราตอนเนี้ยเราสามารถเอาสี่อย่างเนี้ยไปใส่ตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าเราควรจะทำมันทุกวัน อย่าง Focus Mode ครั้งล่าสุดของเราเลยนะ คือเรื่องของการงานการเงิน มันเป็นช่วงที่เรากำลังพัฒนา Dream Journal นั่นแหละ เพราะว่าเราจำเป็นต้องแบบ เข้า Focus Mode จริงๆอะเพื่อจะพัฒนา Dream Journal หรือแบบสร้างธุรกิจขึ้นมาให้ได้ พอเรามีเป้าหมายแล้วใช่ไหม เราก็ปรับเอา สี่ พื้นฐานเนี่ยมาใส่กับเป้าหมายของเรา Mind เรื่องการพัฒนาตัวเองของเรา เราก็อาจจะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจ Body อันนี้ก็คือเรื่องการออกกำลังกาย การออกกำลังกายหรือการที่แบบรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงอะมันเป็นส่วนหนึ่งของงานนะ คือเราไม่สามารถจะมีงานที่ดี ไม่สามารถมีชีวิตที่ดีได้ถ้าร่างกายของเราไม่แข็งแรงก่อน Soul คือการแบบรู้สึกขอบคุณ ถึงแม้ว่า progress ของเราวันนี้มันจะได้น้อยหรือเยอะแค่ไหนอะเราก็ต้องรู้สึกขอบคุณว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำ อย่างน้อยอะเราก็แบบเราก็ได้ลงมือทำแล้วอะแล้วเราก็เชื่อมตัวเองกับสิ่งที่ใหญ่กว่าเราก็คือเราเชื่อว่าในชีวิตของเราอะทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุผลเสมอ ทางของเราที่เราเดินตอนนี้เราเชื่อว่ามันจะ lead ไปสู่ทางที่ดีกว่า อันนี้คือการเชื่อมโยงตัวเองไปกับสิ่งที่ใหญ่กว่า เป็นความศรัทธาของเราความเชื่อของเรา Morning routine ก็ life savers เราเคยพูดบ่อยแล้วใช่ไหม Scribe affirmation vision exercise reading แล้วก็ silence เป็นสิ่งที่เราควรเอาไปอยู่ใน morning routine ของเรา ทุกคนเราไม่ชอบทารองพื้นเลย เรารู้สึกว่ามันทำให้เราหนักหน้า แต่เมื่อกี้เราอยากทาไง เราก็เลยแบบรองพื้นสักหน่อย แต่เราไม่ชอบเลย <laughs> step ที่ ห้า คือเราต้องโฟกัส สี่ อย่างนั้นแล้วใช่ปะ step ที่ หก ก็คือเราต้องทำซ้ำทุกวัน มันคือเรื่องของความต่อเนื่อง consistency is a key ความต่อเนื่องคือสำคัญที่สุด ทุกคนต้องโฟกัสแบบพื้นฐานนี้ให้ได้ก่อน สี่ พื้นฐานเนี่ยโฟกัสมันให้ได้แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ แล้วเชื่อเถอะแค่ สี่ อย่างเนี่ย ถ้าทุกคนทำได้จริงๆนะ มันจะแบบ พาทุกคนไปได้ไกลมาก และทุกคนจะ stay อยู่ใน Focus Mode ได้ดีขึ้น แล้วพอเราทำซ้ำทุกวันต่อมาเราต้องปรับปรุงและพัฒนามันด้วย สักแบบหลังจากที่เราเข้า Focus Mode สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ให้เราลองปรับดูว่าเราสามารถทำอะไรให้มันท้าทายขึ้นได้ไหม หรือมันมีกิจกรรมอะไรไหมที่เราต้องลดลงมา เราปรับ routine อะไรที่มันเข้ากับตัวเองมากขึ้นได้ไหม พยายามปรับปรุง Focus Mode ของเราด้วย Focus Mode อ่ะมันไม่ได้แปลว่าเราต้องทำ perfect ทุกวัน ไม่ได้แปลว่าเราต้องทำตามกฎทุกวัน บางวันเราก็อาจจะหลุดได้แหละ แต่พยายามอย่าให้มันหลุดเยอะ ทุกคนในแต่ละวันที่เรากำลังพยายามอยู่ใน Focus Mode ของเรา พยายามเรียนรู้ พยายามเขียนทุกอย่าง คือหนึ่งวันน่ะมันอาจจะดูไม่เยอะ แต่ถ้ามารวมกันแล้วมันคือการพยายามสร้างชีวิตใหม่ของเราอะซึ่งเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่า แน่นอนว่าช่วงที่เราทำ Focus Mode อะเราจะสับสนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเรากำลังรับข้อมูลใหม่เข้ามาในชีวิตของเราเยอะขึ้นเรื่อยๆ เรากำลังปรับปรุงชีวิตของเราไปสู่ทางที่มันดีขึ้นอะมันไม่มีทางที่ทุกอย่างมันจะง่าย มันไม่มีทางที่ทุกอย่างเราจะรู้สึกว่าโอ้ easy peasy เราจะรู้สึกสับสน เราจะรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา แต่ทุกอย่างมันกำลังไปในทางที่ดีขึ้น อันนี้คือแบบเจ็ด step ของ Focus Mode ของเรา ทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะไฟล์ Focus Mode ไว้ให้ทุกคนละกัน สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีข้างล่าง วันนี้เราจะไปงาน Bitcoin Summit กัน ก็คือมันเป็นครั้งแรกที่เขาจัดที่เชียงใหม่มั้ง คือเราไม่เคยเห็นเขาจัดที่เชียงใหม่มาก่อน ปกติก็จัดที่กรุงเทพ เราก็เลยแบบว่า เออ งั้นลองไปดีกว่า เพราะเดี๋ยวนี้เราก็ Bitcoiner ท่านหนึ่งแล้วใช่ไหม Crypto Bro ที่นายอาร์มเขาพูดกัน เราไม่มีปัญหาเลยนะสำหรับเราเรารู้สึกว่า คือเราไม่ได้มีปัญหากับการที่ใครเรียกเราว่าอะไร
เมคอัพของวันนี้ก็ไม่ได้แย่นะทุกคน อืม โอเคเลย ไอชอบลูกชิ้นที่นี่มากอ้าว I'm sorry อืม ต้องหาลงห้าโอ้ของเต็มไม้เต็มมือไปหมดทุกคน
บิตคอยน์แล้วก็แล้วเขาบอกว่า ไม่เกี่ยวอะไรกับ ถ้าสมมติเมื่อกี้เราลองสมมติก่อนว่าถ้าเราคิดว่าบิตคอยน์จะไปถึงเป้าได้ในสักร้อยปี แต่ประเด็นคือถ้าเราเข้าใจระบบ fiat ในระบบ fiat คำว่าหนี้ทั้งหลายที่เขาบอกอยากจะล้างเนี่ยมันเป็นมันคือเงินประเด็นคือเงินในระบบ fiat ยังไม่เชิงไร้ค่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คอย คุณกำลังนั่งอยู่ใน
คนประเทศไหนประเทศไหนเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าคนทุกคนในโลกนี้ต้องเข้าใจบิตคอยน์
โอเคทุกคน ตอนนี้คือจบ Bitcoin Summit ที่เชียงใหม่ละ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าเรามาถึงนี่ก็สิบเอ็ดโมงละสิบเอ็ดตอนนี้บ่ายโมงครึ่งสิบเอ็ดสิบสองสิบสามประมาณสองชั่วโมงครึ่ง เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่านะที่จะมา ถ้าทุกคนอยู่กรุงเทพอะงาน Bitcoin น่าจะมีเยอะอยู่ แต่ที่เชียงใหม่คือแบบโอ้น้อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปวิ่งที่งาน Bitcoin เราลงไว้สิบกิโล จะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวติดตาม story ไอ จี เราไว้ได้ คิดว่าเดินทุกคน เป้าหมายคือขอให้มันจบก็พอ แบบวิ่งให้มันจบอะนะ แล้วก็กลับกันทุกคน อันนี้คือบรรยากาศหน้างาน
เล่มนี้ไม่เคยอ่านเลยอะแต่ดูน่าสนใจมากเลย คิดว่าถ้าหนังสือที่ห้องอ่านจบเมื่อไหร่ จะซื้อเล่มนี้ไปอ่านต่อ ตอนแรกเรานึกว่าหน้าฝนจะหมดแล้วซะอีก คือแบบฝนยังตกอยู่เลย ทุกคนแต่ฟ้าหลังฝน โฟกัส โฟกัส ไปหาอะไรกินกัน เปียกหมด
One day later.
Good morning ทุกคนในเช้าวันต่อมา ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แปดนาที วันนี้เรามีวิ่งทุกคน Oh my goodness ไอไม่อยากตื่นเลย เมื่อวานเราไม่ได้ปิดคลิปใช่ไหม ฉะนั้นเราจะมาปิดคลิปกันวันนี้หลังจากที่เราวิ่งเสร็จ ต้องรีบไปละ คือเราตื่นตีสี่นี่คือแบบเฉียดเวลามากเลยนะ เพราะว่ามันปล่อยตัวตอนตีสี่สี่สิบห้า ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วทุกคน เจอกันหลังเส้นชัยหรือเจอกันตอน whatever สมองไอไม่ประมวลผลนะตอนเนี้ย ทุกคนแล้วฝนมันตกอะ แล้วเราจะ เราจะวิ่งยังไงวะ โอเค เอายังไงก็ตามเราก็ต้องไปถึงก่อนแล้วกัน <laughs> แต่ฝนตกโอ้
ห้ากิโลอยู่หลังแต่เราวิ่งไปด้วยกันสิบกิโลอยู่หน้าห้าตีห้าตรงตรงเวลาย้ำตรงเวลามากๆ เดี๋ยวจะขออนุญาต
ฝนไม่ตก ฝนตก เสร็จแล้ว
น้องๆนักศึกษานานาชาติจากราชภัฏรอแจกอยู่ด้านนี้คุณป้ารอแจกอยู่คุณป้าคิวก็ยาวหน่อยนะน้องๆนักศึกษาราชภัฏอ่า International คิวสามคิวสี่คิวห้าว่างครับ
คือตอนเราวิ่งนะ คนเดินก็เดินผ่านได้อะ
เออคิวนี้คุณป้าเป็นคนแจก
เราวิ่งสิบโลใช่ปะ แล้วก็
คุณป้ามาจาก
คนห้าโลนะ ก็เดินผ่านเราไปเรื่อยๆด้วย
นู่นเลยแต่ก็ตอเป็นคนแจกคิวยาวยาว
ทุกคนมันช้าขนาดไหนอะคิดดู
มีน้องนักศึกษาราชภัฏแจกนี่ไม่มีคิวเลยนะนะตกคิวป๊อกแป๊ะป๊อกแป๊ะ ไปได้ครับไปได้ครับไปเลยนะเหมือนกันครับเหมือนกัน
แล้วฝนตกด้วย ถ้าทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้
อาหารพื้นฐานก็ในเหมือนกันครับไปเลย
ตอนนี้คือฝนตกอยู่ สภาพหลังจากขี่รถกลับมา เปียกหมดเลยทุกคน ถ้าจะให้เล่าให้ฟังก็คือเราลงวิ่งสิบกิโลไปใช่ไหม ทุกคนคือเราเลี้ยวพร้อมกับห้ากิโล สรุปวิ่งกี่กิโลก็คือวิ่งห้ากิโลนั่นแหละ แต่ว่าได้เหรียญสิบกิโลมาเพราะว่าลงลงทะเบียนสิบกิโลไป มันไม่ไหวจริงอะทุกคนไม่เป็นไรเนาะ ปีหน้าค่อยเอาใหม่ <laughs> ห้ากิโลก็เก่งแล้ว แต่ละเราแค่วิ่งสิบกิโลไง หมายถึงว่าเราควรจะวิ่งสิบกิโล แต่ว่าเราวิ่งห้ากิโล ซึ่ง it's okay ทุกคน at least we do it สิ่งสำคัญคือการลงมือทำ ตอนตีสี่อะตื่นก็ดีแค่ไหนละ อันนี้คือสิ่งที่เราบอกกับตัวเอง แล้วเราไม่ชอบเหรียญของห้ากิโลด้วย เหรียญของห้ากิโลมันเป็นสีทองแดงอะเราชอบสีสีนี้ สีเงินหนึ่งบิตคอยน์จะมีโอกาสไหมที่เราจะได้หนึ่งบิตคอยน์จะพยายามเก็บหนึ่งบิตคอยน์ให้ได้ แล้วก็ได้ bag ที่เต็มไปด้วยของกิน ทุกคนเราทำได้ดีมาก เย้ แล้วเราก็จะพูดจบคลิปด้วยเรื่องของ Focus Mode โอเค ทุกคนตอนวิ่งอะเราไม่รู้เป็นอะไร คือ ฝนมันตกใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราปวดขี้ แล้วเราก็รู้สึกว่ามือเราชา คือมันดูมือมือมันซ่าๆชาๆยังไงก็ไม่รู้อะเดี๋ยวต้องแบบมานั่งถาม ChatGPT แล้วมันเกิดอะไรขึ้น หาสคริปต์อยู่ Focus Mode ต้องจบยังไง <laughs> โอ้โอเค การโฟกัสคือกุญแจสำคัญที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม การโฟกัสเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนมันไม่มีใครทำอะไรพร้อมกันทุกอย่างได้ บนโลกนี้มันมีสิ่งที่ดีเยอะเกินไป ฉะนั้นในสิ่งที่ดีทั้งหมดอะเราต้องเลือกทำในสิ่งที่ดีที่สุด เราต้องเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่เรากำลังจะทำอะมันสำคัญกับชีวิตเราไหมทำไมเราถึงอยากทำสิ่งนั้น เพราะว่าเราต้องใช้เวลาอันมีค่าของเราไปกับสิ่งที่เรากำลังจะทำนะ แล้วเวลาของมนุษย์อะเป็นสิ่งที่มีจำกัดที่สุดแล้ว คนส่วนใหญ่อาจจะพยายามทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างละนิดอย่างละหน่อย เรารู้สึกว่าอันนั้นอะมันเหมือนพลังงานเราแผ่ไปเป็นก้านเล็กๆอะคือมันจะไม่มีทางทำอะไรได้อย่างเต็มที่ถ้าเราทำทุกอย่าง แล้วพอเวลาผ่านไปคนที่ทำทุกอย่างเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยู่ที่เดิม เพราะว่าพลังงานของเขามันไม่ได้ตั้งตรงไงทุกคนมันแผ่ ถ้าเราอยากมีความสำเร็จอย่างเปลี่ยนแปลงชีวิตอะเราต้องโฟกัส อยากโฟกัสด้านไหน ด้านการเงินหรือเปล่า การงานหรือเปล่า สุขภาพไหม เอาอย่างล่าสุดเลย อย่างล่าสุดเราโฟกัสเรื่องการเงินการงานใช่ไหม แล้วเราก็รู้จักบิตคอยน์ในช่วงนั้นเลย เพราะเราโฟกัสทุกคน หลังจาก Focus Mode อะมันจะเกิดสิ่งใหม่ๆเสมอที่มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ ถ้าทุกคนทำทุกอย่างอะมันเหมือนแสงแดด แสงแดดมันก็มาเรื่อยๆใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนโฟกัสมันเหมือนเอาแว่นขยายอะมารวมแสงทุกอย่างให้เป็นเหมือนเลเซอร์ เลเซอร์มันพุ่งทะลุได้มากกว่าแสงแดดถูกต้องไหม นั่นแหละคือ Focus Mode ถ้าทุกคนอยากเปลี่ยนแปลงจริงทุกคนต้องเลือกสิ่งหนึ่งที่อยากทำแล้วก็ใส่พลังงานไปกับมัน ขอโปรโมตต่อ โปรโมท Dream Journal เลยด้วยละกัน ทุกคน Dream Journal สั่งซื้อได้ เพราะมันดีมากกับ Focus Mode ของทุกคน โอเค วันนี้ก็ไปละทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วเราจะนอนต่อ เราจะนอนต่อแล้ววันนี้ เพราะว่าเราเพิ่งนอนประมาณห้าชั่วโมงครึ่ง เมื่อคืนก็หลับยากไง เพราะว่าเราพยายามนอนเร็ว พอพยายามนอนเร็วมันก็ไม่นอน ใครดูมาถึงตรงนี้ขอรูปคนวิ่ง เพราะมันคือเราตอนนี้ทุกคนไม่ไหวละ ตอนนี้ปวดเท้าหมดเลยเนี่ย อ่ะแล้วถุงเท้าก็เปียกโชกทุกคน ไม่ไม่รู้ว่าเพราะฝนหรือว่าเพราะเหงื่อเนี่ย Oh my goodness โอเคทุกคนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Have a nice day นะ.